จะรักษาหายไหมคะ ใช้เวลานานไหมคะ คือเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าเราดูภายภายครอบคลุมภายในระยะเวลา สาม วันเท่านั้นนะคะ ถ้าดูข้างหน้านี้นะคะ แต่ถ้าดูส่วนตัวถามได้ทุกข้อทุกเรื่องกำหนดระยะเวลาเองได้นะคะ ดูส่วนตัวทักแชทไม่ได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ คุณปุก สามสิบแปด เอาเป็นว่าภายใน สาม วันนี้จะรักษาหายไหม อุ๊ย ไพ่บอกว่าคุณเป็นเยอะนะคะ เดทเลยล่ะ น่าจะแพ้สารเคมีนะคะ อันนี้น่าจะหาหมอแล้วก็รักษาต่อเนื่องโดยตรง หาหมอแล้วรักษาต่อเนื่องดีกว่าถาม ถ้าถ้าถามหมอดูนะ กลับไปถามหมอผิวหนังหรือว่าเส้นผมหรือว่าอะไร หมอผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะแบบได้ผลดีกว่านะแต่ไปหาหมอน่าจะได้ผลดีกว่านะคะ ถามหมอว่าเออหมอจะรักษาหนูได้ไหม หมอ